สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคุณเบียร์ชาแนลนะครับ วันนี้ก็พาพี่ๆนะครับ มาดู ตั๊กแตน ง้าวหรือตั๊กแตนเจ้ยของเรานะครับ หรือตั๊กแตนเครื่องบินนะครับ มันลักษณะของเขานะครับ ก็จะเหมือนเครื่องบินนะครับ พี่ๆไม่ทราบว่า แถวพี่ๆนะครับ เขาเรียกว่าอะไรกันบ้างนะครับ ผมแต่แถวบ้านผมเรียกตั๊กแตนเจ้ยนะครับ ผมหรือ ง้าวนะครับ ผมก็ ตอนนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ เก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ จากป่านะครับ มาเพาะพันธุ์นะครับ ผมก็ เอามาตั้งแต่ตัวพ่อตัวแม่เขาเลยครับ ตอนนี้นะครับ ลูกของเขานะครับก็ได้ฟักออกมาแล้วนะครับ ผมก็ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็เป็นตั๊กแตนนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ทางเราเลี้ยงนะครับ นอกจากปาตังก้านะครับ เพราะว่านะครับ ก็ให้เป็นทางเลือกของ ผู้บริโภคนะครับ ว่าต้องการบริโภคแบบไหนนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ พันธุ์นี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ อร่อยเหมือนกันนะครับ ผมก็ฝากไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังพัฒนานะครับ ยังไม่มีไข่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมใครที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังพัฒนาอยู่นะครับผม สำหรับคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามและการรับชมนะครับ ใครที่สงสัยเรื่องการเลี้ยงนะครับ การกินอยู่ของเขานะครับ ก็ยังสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมก็ใครที่ต้องการพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ก็ ไม่กล้าส่งไปนะครับ กลัวเขา เดดสมอลลี่นะครับ ผมก็ฝากไปด้วยนะครับ ที่คุณเบียร์ชาแนลนะครับ มีทั้งสองช่องทางนะครับ ที่ แอปสีแดงและแอปสีฟ้านะครับ ผมก็ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ผม ก็ค่อนข้างที่จะโตเร็วอยู่พอสมควรนะครับพี่ๆก็ คอยติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่าน้องเขาใช้เวลากี่เดือนนะครับสำหรับ การเจริญเติบโตของเขานะครับ ผมแต่ค่อนข้างที่จะเหมือนปาตาก้านะครับ ผมการเจริญเติบโตก็ฝากไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ